สวัสดีครับ หลังจากเรามาล้อมตะข่ายนะครับ กันไก่แล้วก็ขุดทำเป็นแปลงนะครับ ทำเป็นแปลงไว้ จะปลูกผักปลูกถั่วปลูกแตงไว้พอได้อยู่ได้กินนะครับ ตอนนี้ก็ ตรงนั้นก็ปลูกพริก แล้วก็มะเขือไปแล้วนะครับ นี่ก็ตรงนี้ไม่ได้ทำเป็นแปลงนะครับ ขุดหลุมปลูกเลยครับ นี่ก็จะเป็นพริกครับ นั่นก็มะเขือ มะเขือ เรียกว่ามะเขือคางกบอะครับ ลูกจะเป็นลายๆ นะครับ ตรงนี้ก็เอาใบตาวมาคลุมนะครับ พรางแสงไว้ก่อน เดี๋ยวให้อีกสัก 2-3 วันก็จะรื้อออกนะครับ นี่ก็ข้างล่างนะครับ จะปลูกมะเขือ ด้านนี้นะครับ จะเป็นมะเขือ ตอนนี้ก็คลุมพรางแสงแดดไว้ก่อนนะครับ รอให้เขาติดดีๆ มะเขือก็จะถึงนี่ครับ ต่อไปก็เป็นพริกครับ พริกก็จะปลูกไปด้านนี้ นี่นะครับ ข้างล่างนี่ครับ เป็นพริกครับ จะเป็นพริกสร้อยไก่นะครับ ผมก็สั่งมาทางเน็ตแหละครับ นี่ก็ปลูกตรงนี้ไว้ก่อนนะครับ นี่ก็จะจอบขุดทำแปลงอีกครับ ปลูกไปเรื่อยๆ ครับ ตรงนี้ก็ ทำไว้แล้วครับ รดน้ำไว้ให้ชุ่มๆไว้ก่อน แปลงนี้จะปลูกถั่วฝักยาวครับ เมื่อวานผมก็ มาต่อ แป๊บนะครับไว้ใช้น้ำตรงนี้ครับ แล้วก็เอา ตุ่มปากกว้างมาไว้ตรงนี้ครับ ตรงนี้ก็จะใช้น้ำรดผัก ก็จะสะดวก หน่อยนะครับ ก็จะเป็น น้ำประปาหมู่บ้านครับ ผมจะขุด เป็นหลุมไว้ก่อนครับ แล้วก็จะเอาดิน ที่ผสมนะ มาใส่ในหลุมนี้ครับ ใช้เสียมขุดเป็นหลุมก่อนครับ แล้วก็จะเอา เมล็ดพันธุ์ถั่วฝักยาวมาลงครับ ตอนนี้เอาแช่น้ำไว้ก่อน ขุดด้านนี้ก่อนครับขุดทีละด้าน ก็จะมี เสียงกระแตร้องนะครับ อยู่ สวนข้างๆครับ จะเป็นป่า เจ้าของสวนไม่ได้มาทำอะไรครับก็จะเป็น เดี๋ยวผมจะ ขุดเป็นหลุม ไปเรื่อยๆก่อนครับ